อ่าสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเอามื้อนี้มาตามต่อแนวทางลาวพัฒนาครับผมเนาะวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะเส้นขาดปัดครับอ่าวิ่งสองนั่นปะ
สอง
วิ่งสองครับผมเนาะอ่าสำหรับลาวขาดปัดได้เพียงเด้อ
ตัวก็แปด
อ่าอ่าวันศุกร์ที่ผ่านมาครับอ่าเพิ่นให้ลาวพัฒนาได้เพียงเด้อเพิ่นให้วิ่งสองกับแปดเนาะอ่าเพิ่นเลยจับคู่ให้สี่สองเข้าตรงๆอ่าเลขฟันอ่าขาเนื้อขาหมูบ่
ฝันดิฝันเหรอ หมูสองตัว
ขาหมูสองตัว
หมูสี่
หมูเป็นสี่เพิ่นว่า
สองตัวสองที่สองตัว
อ่าเอาสี่สองง่ายๆเลยเข้าตรงๆเลยพี่น้องเนาะสำหรับลาวขาดปัด วันศุกร์ที่ผ่านมา อืมเนาะก็ได้เฮกันยกช่องคือเขาอ่าเอาสำหรับวันจันทร์นี้เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่สามจะเป็นตัวใดให้พี่น้องรอติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าสี่สองเนี่ยเข้าตัววิ่ง
อ่า อ่า
เข้าวิ่ง
อ่า
ตัววิ่งเข้าสองนี่พี่น้องเข้าสี่สองเส้นขาดปัด
อ่า อ่าโอ้เขาสี่สอง
สี่สองตัวตัวเป็น
อ
กระดาษ
ืม
แล้วก็
เขียนกระดาษ
ตัววิ่งตัววิ่งสอง
อ่ากระดาษฉีกออกแล้วพี่น้อง
นี่แหละ
บ่ได้เอากระดาษอ่าเอาเข้าสี่สองครับ
อ่า สี่สอง
อ่าวิ่งวิ่งกับเขาสอง
อืม
อ่าเนาะพี่น้องเนาะ
ที่สองล่าง
อ่า
เข้าล่าง
เขาสี่สองล่างบ่
อืม
อืมเอา
อ๋อใครรอแนวทางลาวพัฒนา
อืม
กำลังคำนวณเลยพี่น้อง
อ่าเอา
ล้างหาหนึ่งแตกคำนวณต่อ
เออ เล่าวันจันทร์ที่สามเนาะ
อ่า เป็นวัน
ไก่กันถ้ามาหากันเด้อ
อ่า
ไก่กัน
สอง
<laughs> อืม
สามเออวันที่สาม
วันจันทร์ที่สามเล่าขาดปัดครับผม
ทำกุมผ้าทำกุมผ้า
อ่าก็ถือว่าเขามาต่องวดโดยที่พี่น้องเนาะแปดห้าเมื่อไหร่กันมันบ่
เจ็ดห้าเนาะ
อ่าแปดห้าก็เข้า เข้า
มัน
เข้าเต็ม
วันวันจันทร์เอาวันอังคาร
มันพูดมาเขามันพูดเขามาพูด
เอามีแต่วันพุธวันศุกร์ก็เข้าอีก
มาเขา มันพูดออกตัวเก่าถึงเก่าเจ็ดเนาะ
อ่า
เจ็ดศูนย์
ออกออกน้ำก้นดิ
เอฟซี
บอกว่าจันออกมันออกมารุ่นออกออกเนาะ
อ่า
ซี่ท่านเชียวไล่ออกตัวเก้าว่าสันว่า
อืมเอาถือว่ากำลังฮ้อนพี่น้องกำลังฮ้อนกำลังสิเข้าที่แล้ว รัฐบาลไทยก็แตก อืมหาหนึ่งเอาเล่าจะเป็นจังไดวันจันทร์นี่พี่น้องเนาะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมทีมงานมหาเฮงเด้อพี่น้องเด้อเนาะอืมให้เป็นแนวทางครับ เอาไปต่อยอดเพิ่นว่าค่ากับข้าวกับน้ำอ่าไปเห็นไปยังแวะพาดไปแถวนี้กะอุดหนุนเพิ่นแน่ล่ะเนาะเอาสำหรับวันจันทร์นี่เป็นยังไงวิ่งตัวไหน
หกกับเจ็ด
ฮะ
หกกับเจ็ด
โอ้นี่วิ่งหลายตัวเห็นเนาะ
เอาที่เราบ่
ฮะ
ที่เดียวดิ
บ่นะถ้าวิ่งเด่นหกหรือว่าเด่นเจ็ดหรือว่าเท่าๆกัน
มันมาป้องกันนี่
โอ้
หกสี่ตัวเนาะ
ฮะ
หกสี่ตัว
หกสี่ตัว
หกลงสี่สี่ตัว
สูตรอ่ะ
น้องน้องธรรมดามาตัวนึงหกกับเจ็ดมาตัวนึงธรรมดา
อืม หกสี่ตัวหุ่นตีสูตรมันมาชนกันตี
ที่เสร็จแล้ว
เอาหกก็ยืมเก้าได้อพี่น้องเด้อเขาเพิ่นหลายเทียแล้ว อืมกลับหัวพร้อมนะ
บ่บอกแล้วบอกแล้วก็มีหกอย่างหกเก้าต่างหากแล้ว
โอ้ อืม เอาเอาแบบ นั่นเลยพี่น้องคำนวณกันสดๆเลยเปิดกระดาษใส่กันเลย
นี่เป็นหกหกสี่ตัวไหม
ฮะ
มาหกอยู่บ่
โอ้
หกสี่ตัวนะนะ
หกมันชนกัน
อืมสี่ตัวนะ
ป้าโทษ จะบ่หกหกบ่
ผมบ่รู้แล้วมันมีอยู่สี่ตัวอยู่
ฮะ
หกสี่ตัวมีอยู่หกสี่ตัวแต่ว่า
นี่ โอ้สูตรมันหกชนกันเลย
หกสี่ตัวมั้ย
อืม
มาว่าว่าหกบ่ขบานเนี่ย
อืมสิมาหกบ่เต
อืม
เอาเด่นหกเด่นหก
หกกับยังก่อน ตัววิ่ง
หกกับเจ็ด
หกกับเจ็ดครับ อืม อืม อืมเด่นหกด้วยพี่น้องเด้อหกกับเจ็ดครับผม
อืม
เอาจับคู่มีตัวได้ไง
เอาเนี่ยเอาสิบสิบหก สิบหกไป
อ่ะหนึ่งหก
อืมหนึ่งหกกัน
อ่ะ
สี่หก
อืม
เอาหายมัน สิบเจ็ด
อ่า
คือแม่ตัวตะโกนปีเราซื้อเจ็ดนี่
อ่า
ศูนย์เจ็ด
อืม
อ่า อืมไม่ไม่แน่แล้ว
เก้าเจ็ดได้ กันตายตัวนึงหาซีน
อ่า
หาซีเออหาละ
อืม
เอาสองตัวนี่ที่หกสิบเจ็ดนี่
โอ้ตัวเด่น
ตัวเด่น
อืม
ไม่มีเบิ้ลก็หันเป่าสิมาดิ
บอกว่าบอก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 
มาใหม่แล้วบอก
มันจันมาบอกมันจัน
สิมา
อาจารย์บ่เป่า
บอกมันจันมาบอก
ที่ว่าหกชนกันหลายเถอะว่า
มันกันมาสี่ตัวไง
เด้
สี่ตัว มันออกหันมามากันมันก็สี่หกกันนั้นดอกเลย
อืม อืม
เดี๋ยวปอกหกหกหาเดี๋ยวบอกเลย
<laughs>
ว่ามัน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 เก่ามันไม่เก่าเจ็ดมันจะมาเอาเอาเอาเจ็ดนะหกตัว
อ่า
นั่นแหละ
อ่า
แล้ว
ลงมติเอกฉันท์แล้วพี่น้อง
มีตัวหนึ่ง ที่หกสิบเจ็ดน่ะนี่มันจะได้นะตัวนึง
อืม
มากูได้
อืม มาคู่ใดสิมักคือกันบ่ติ
คดีไม่อยู่เจ็ดมามันออกเจ็ดเจ็ดมาคดีไปออกหกคนตัว หกเจ็ดมันมาตัวนึงนี่เนาะ
โอ
ตัวหนึ่ง้มากกว่าที่หกสิบเจ็ดกะ นั่นมาละ
อ่า โอ้มันออกเจ็ดเจ็ดเพิ่งออกไปเจ็ดเจ็ด
เอาไปอยู่แต่ว่ามันเก็ตมันมันเดี๋ยวมันมัน
กับสองสี่
กองเจ็ดมาตัวนึงมาตัวนึงแต่ว่ามันเอาแล้วเอาออกมาหลุดกองเจ็ดเลยนะ
อืม
อืม
คันมาเก่ามากปุ๊บก็ออกคือเจ็ดที่เจ็ดมันก็นั่นแหละ
อืมอืม
แค่นั้นแหละ
นี่เท่านั้นแมันบ่
แต่ตัวเธอเอาเธอได้อีกแล้ว
อืม อืม อืมเอาแต่ว่าเจ้ามักส่วนตัวก็คือ
ที่หกสิบเจ็ด
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดได้พี่น้องเด้อ อืม สำหรับเราวัน จันทร์ที่สาม กุมภาพันธ์ครับพี่น้องเนาะเอาเป็นจังไดกะ
ลองมึงตัว
ลองเบิ่งลองเบิ่งพี่น้องจะอ่าเข้าต่ออีกบ่
หาเงินค่าเหล็ก
อ่า
หาเงินค่าเหล็กไงวะ
หาเงินเอาขึ้นมาสั่นพี่น้อง เนาะเอาจับไปเพิ่นจับไปเพิ่น
มือออกมือนี่ออกสิบห้าเนาะมือหาสิบเอ็ดเนาะมือมือนี่ออกสิบหกสิบเจ็ดตัว
เออโอ้บันไลมือเลยตี
มาแล้วมันมันออกมือออกหาหนึ่งบ่
อ่า
หนึ่งมันนี้ออกสิบห้าสิบหกสิบหกสิบเจ็ดตัวเนาะ
อ่า เอาตัวเด่นตัวกันตัวร่องก็มีหมดเลยพี่น้องเนาะอ่าตามนั่นแหละ อ่าตัวเด่นตัวกันตัวรองครับผมเด่นหกเด่นเจ็ดเด้อ อ่าเนาะ แล้วก็สี่หกศูนย์เจ็ดห้าสี่เก้าสี่ เนาะพี่น้องแคปหน้าจอเอา อืม อ่าแคปหน้าจอเอาครับ ลาววันจันทร์ที่ สามพี่น้อง
คุณพ่อ
สามกุมภาอืม เอาลองเบิ่งว่าจะแตกต้องว่าหกกับเจ็ดประมาณน้ำกันเนาะ
เบาเบา
โอ้
คือน้ำหนัก
โอ้มีแต่เก้าเจ็ดโอ้มีแต่เลขตัวเก้าแต่เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด เอ่อ รวดเวียนอยู่นี่เจ้
ไม่ตายใส่มาใส่มานี่นะนี่
อืมเอาซื้อแต่ตัวเก้านี่แหละพี่น้อง
เด็กเก็ตอยู่ที่หก เก็ตอยู่อยู่เก็ตไปแล้ว
เออ โอ้
ไม่เห็นว่ามันหาอยู่เอาไปมาเอาไปหามาละ
เออ
มันมันเห็นเก็ตอยู่อีกบ่
อืม อืมครับผม เอาพี่น้องเอา เป็นไงกันรอติดตามน้ำกันรอติดตามน้ำกันโอ้พี่น้องคุณบอกคิดกัน อย่างใจวายเบิ่งดู
จิ้มจ้ะจิ้ม
เออเบิ่งดูเป็นตา
ร้อนตา
เป็นตาเล่าร้อนบ่พี่น้องเป็นตาเล่าร้อนบ่เบิ่งนะ สิไปขายไปพริกแล้วบาดนี้ อ่าเอาทุนขึ้นก่อนมาซะเด้อ
บอกกับเลขดิ
เออ นี่พี่น้อง โอ้ยแดงจึงคืง
เจ้าเสียใจว่ากับเลข
เออ เออ เอา
บอกกูบ่กลับที่ว่านะ
แดงจึงคืง อ่า เอาทั้งเผ็ดทั้งร้อน อ่า แต่ว่าบ่ว่าจะต่ำเหล้าเลยพี่น้องเลยรุ่นนี้ โคกแตกแล้วรุ่นนี้ อืม
อะไรวันมื้อมื้อนี้เราหาหนึ่งบ่
อ่า
มื้อนี้หนึ่งยังกับสิบหกสิบเจ็ดตัวอะไร
อืม
หาไปซื้อหาซื้อเลขผสมง่ายๆตัว
เอาแคปหน้าจอพี่น้องเนาะฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคนครับผมเนาะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานมหาเฮงเลยพี่น้องเด้อกดติดตามไปเรื่อยๆครับผมเนาะจะได้ รับตัวเลขแนวทางเด็ดๆจากทางช่องฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคน เนาะอันนี้ลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง โศกๆมันๆลำๆเรื่อยๆ เนาะ อ่า อ่าแคปหน้าจอครับ
ดีบ้านหน่อย
อ่าตามนั้นละพี่น้องเนาะขอให้มีโชคมีหมานนำกัน ทางช่องนำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้น
พวกแม่มันดีทันแบบ
อ่าชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับเนาะ
สองที่ที่สองบ่ปาก
อ่าสำหรับคลิปนี้โชคหมานนำด้วยสุขุทุกคนครับผม เนาะสวัสดีครับ